แม่แง่มดแดงจ้ะแง่มดแดงเราเราก็สิไปให้อาหารไก่จ้ะ ออกมาสวนจ้ะมาแง่น้ำโขกเลาะหน้านี่แหละ
อันนี้นายะ
มือว่านี่เพิ่นมาเอาไปได้หลายหลายมื้อนี้เฮาก็เลยสิมาไปเอาเอาอีกจ้ะ
นี่นายะเอ็มครับ
ครับ
อ้า
นี่ปลาก็ปลาก็เยอะ
ดู
เราไม่ได้ไปตึกปลา
แต่ชีไม่ดูชี
เพิ่นมาอยู่เลาะนี่ว่าจะได้ห้างมีห้างหนึ่ง มันมีแค่รังเดียวไม่ใช่เหรอตรงนี้นะ โอ้ยร้อน มีห้างเดียวบอกที่แม่เลี้ยว
สามห้างเดียว
บอก
แมน บ่รู้คือกันครับ
เพราะว่าแม่บ่ทันได้เขามาแง่จักเทื่อทางนี้ นี่นี่ข้างหัวจอดนี่เด้
โอ้สามลังสี่ลัง
ผู้น่ะห้าง มันสิมีไข่เฮาบอกแต่ว่าหมองจอดเอานะมันมีห้างมันมีไข่
แม่นครับ
ห้างน้อยๆก็สิมีคือกันหมดเลยแต่ว่าหม่องนี้เฮาบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ
โอ้ แง่ที่บอก
เนี่ยลองมึงดูโอ้ห่างแล้ว ห่างแล้วจอดเหลือห้างหน่อยห้างหน่อย เอาห้างไต่ๆเนี่ยเบิ่งก่อน
เฮ้ยมีมีมี
เอามาให้แม่เฮ็ดให้จ้ะ
เฮ็ดจังไดครับอ่ะ
เออนั่นแหละเคาะเลยโอ้ยไข่ลิไข่บ่ตึงปานใด ไข่บ่ใหญ่ไข่ผักครับ
เฮ็ดจั่งซี้บ่ครับ นี่บ่เป็นเด้
<laughs> ครั้งแรกในชีวิต <laughs>
แม่น
เบื่อหมด
โอ้โอ้ไข่ไม่ไม่
เออแต่ว่าเอาไปตื้มกันเอาไข่ผักก็ได้ ไข่ตึงมันสีอันนั้นก็เนี่ย เฮ็ดหยังเราพวกนั้น
โอ้คือเฮียแท้
เห็ดแห้งมันก็เลยเหีย
อ๋อต้องเฮ็ดเบาๆบ่ครับ
ครับเคาะป๊อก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 
ยูทูบเบอร์
หักแล้วก็เอามาเทใส่
อ่า
ยูทูบเบอร์สายป่า
ถังเลยเนี่ย
เออ
โอ้เต็มเลย ข้างใต้ เต็มเลย
ไม่เอาของดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามากับแม่เด้อไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้แม่ดูก่อน ครับครับเดี๋ยวแม่ขอไปเบิ้งอันน้องให้ก่อน
อันนี้ออก
ทุกคนจะไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่ข้างนอก
เต็มเลย ชี้มะม่วงหรือชี้อะไร เกาะเลยใช่ไหม
โอ้ย
พี่ปอน
ทางนี้เยอะมากเลย
เอ้าใส่น้ำด้วยเหรอ
พี่ปอน
เพื่อ
ดูนี่ พี่ปอน
ห้างนี้ตึงห้างนี้ตึง
โอ้ไข่ตรงไข่ตรง ไข่ตรงไข่ตรงเอาแม่ เขย่าแม่เขย่า
เอาไม้ไปหน่อยว่า
เดี๋ยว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  นี่นี่ไข่ตรงอ่ะ
มัน
เดี๋ยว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 
เอาเอาไม้แย่
โอ้
เอาไม้แย่
เดี๋ยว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 
นั่นนั่นนั่นไม้น่ะ
กระบเตรียมตัวก่อน
ไหนว่าสิหักเนาะในยามงามันแบบ
ทำไมไม่หักล่ะ
โอ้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 งามันบ่ขาดไงเดี๋ยว
น้องจะหักเหรอ โอ้ยเจ็บมาก
เออ
โอ้ โอ้ยอยู่บนเสื้อบนหัว บนหัว
ล่าสุด
มันมีไหม ไหน
หมดจังนะ
เอาเอาถังไปทาใส่ถังไปทาใส่
ตรงนี้ไงตรงนี้
โอ้ย โอ้ตัวเอาตรงนี้
โอ้ยมัน
ตรงนะ
ตาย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 
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว วิ่ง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 
ตายตาย
ตรงไหนมันไงเนี่ย
โอ้มันต้องเอาถุงปุ๋ยมากก็ดีแล้วเนี่ย
อุ้ยเยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
เอาถุงปุ๋ยแล้วก็เอาถุงปุ๋ยซุปแล้วก็นี่นี่
อ๋อ น้องเสื้อ
ให้ยายแย่
ห้างหนึ่งห้างใหญ่ๆโอ้ยกัด
เยอะได้เยอะอยู่นะเนี่ย ไปไป
แต่ต้นแต่ต้นนี้มันนั่นไข่ดกครับนะ
อันนั้นน่าจะมีไหมล่ะตอนเล็กๆอ่ะ
มีห้างนึงนะครับยาย
ป้าป้าป้า ที่ไม่ได้คุยกันเด้อ
เวลาที่ถอยมาลูกนะ มันห้างหน่อยมันแย่ยากเลย
ไปหาเขาโลดนั่น
มันมีอยู่บ่น่ะ
ห้างหน่อย ว่ามี
ไม่มี
ค่ะ
มีแสงอ๋อมีอยู่
สมกับอันนี้ว่า
สมอยู่เด้อสมกับเจ็บโตอยู่
หน่อย อืมอืมอืม
กันเอามาเอาหมองนี้ก่อน
เอาจังได๋มันลงทางหนึ่งหรือหนึ่งนี่
นี่ก็กันใส่น้ำลาย
เออเข้าไปแกงออกมันก็ออกแล้วนะ
บ่ใส่น้ำลายมันอะไรนะ
โอ้ เออกัดกัด
โอ้ย มันมีประสบการณ์
อะไร
ไข่มดแดง
ลงลง
หอดมือโตแดงก็ทุกคน
เขาคลอด
เขาคอด
เขา
เขาเขาคลอดเจ้าสาวแล้วนี่ยาย
เขาข้อเจ้าสาวมาอันเนี่ยค่ะมดแดง
ยา เขามีแต่ไปสปงสปาทำเลเซอร์
เออเขาเขาสปาอันนี้พักกันมัดแง่มดแดงเอาเอาถอยออกแง่สีเท่ไว้
มึงดูมึงดู
โอ้เยอะ
มึงดู
ถอยออกเนา
ถอยแบบถอยจัดถอยจัด
ไประยะไกล
พี่ขอไกลๆนะลูกนะเดี๋ยวมันนี่ มันจะกัด เศร้ามันลงเศร้ามันลง
มันโล่งโอ้
เศร้ามันลง
เศร้าแต่ใครมันเหรอห้อง
เศร้าอันเศร้าอันแม่มันออกลงมันค่อยประกัดเฮา
แล้วเราก็เปลี่ยนที่ตั้งให้มันออกตัว
เพิ่นบ่ให้อัน บ่บ่
เศร้ายังไงเศร้าอย่างนี้
ต้องเศร้าให้มันลงให้มันลงน้ำแล้วมันก็สิบ่ขึ้นมา ถ้าเฮาเอาแป้งนี่อันใส่เพิ่นว่ามันตาย
เออสงสารมัน
เพิ่นเลยบ่อยากให้ใส่แป้ง
เขาเจ็บบ่เป็นหยังดอกสงสารมันเด้
เอ
สงสาร
อยายเพิ่นมันเลย ขอนี่เสือโอ้ยขอนี่เสือ
อ๋อให้ใส่ขาสั้น
ไม่ไม่ค่ะเขานะ
โอ้แต่ขายาวแขนยาวเอาแบบ
ไปไปนี่ ไปพูดไป
เห็นอีกห้างอยู่เลยครับ
ไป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 ให้ถึงให้พ้นไปให้พ้นเดินเร็วๆนะพี่นะ
ไปไป
มู่นี่ก็อย่าไปย่างน้ำก้นถัง
นี่ก็ครับ
ไป แม่แง่ออกมาละ
แม่เว้นระวัง
มันอันมันอยู่เหมือนในฟังทางน้ำมันต้องได้ลงไปทางคู่
ไปตรงพูดฮะ
ต้นนั่นเลยครับแม่ไป
ระวังระวังระวัง
สองข้าง
เอาข้างในก่อนให้แม่ลงไปทางฝุ่นก่อน
อีหนัง
แม่สิลงไปอันข้างน่ะ
อีหนัง
ปวดอี
ต้นยอนี่ก็มี มีอยู่ครับโอ้หลายหลายหลาย
มันก่อแม่มันหลาย
นี่เป็นแม่
มันก่อใคร
มันเป็นแม่มันเป็นแม่
แม่มันหลาย
มันอยู่ทางใต้บ่ครับ เห็นบ่ โอ้นั่นอีหลีครับอยู่ทางใต้อีหลีนะ โอ้หลายหลายหลาย
ว่าแต่อยากกระตายยาโดนนี้จากทางมดแดง โอ้เฮีย
อ่ากำลังกำลังลง
โอ้มันก็กอดีให้
อันนั้นกระตานทำอันนั้นเลยครับได้แล้ว
เขาเจ้าเอาถุงปุ๋ยตัวแง่ไม่ค่อยอันนั้น เขาบ่เฮีย
ได้บ่
ไอ้จึง
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หลายแห้ง
เอาลงแล้วลงแล้วช่วยกันทำมาหากิน คุณอ่ะแม่หลายหลายคุณอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยมีแต่
มีแต่มด มีแต่มดไม่มีไข่
แต่แม่ ใส่อันทั้งได้แค่นี้
ทั้งทั้ง
เอาทั้งว่าไม่ละเพราะว่ามันสิน้ำมูตัวผ่านไปคุณอ่ะ นี่ เขาเจ้าไปแง่ขายเขาเจ้าสิใส่อันแป้งเพราะว่าใส่แป้งเราแม่มันตายว่าซั่นผู้เฒ่าว่า
แม่นครับ มันตาบอดมันมันตา
เอา แม่คือโพดแต่ละ
แม่แดงหลายหลาย
เอาไปเฮ็ดสมเนาะ
ได้ได้หมดละ
เอาปลามาบัดนี้
<laughs> เออเอาปลาไปก้อย <laughs> โอ้หลายเด้นี่ หุ่น
แม่หลายแม่หลาย ใครบอกกันได้
ไม่ได้
แม่หลายหลาย ไข่ก็หลายจ้ะ มีคนเปลี่ยนแง่พร้อม พู้นน่ะโอ้ขาวอากลากข้างยาวๆฟองเข้าตาฟองบ่เข้าตา <laughs> ฟองพากันไปหักมา <laughs> จัด
เขาลงกันแล้ว
มันสิเด็กเด้อตาเด้อ อันอันเงาไปแล้วเงียวเลยเด้อหั่นน่ะ
อุ้ย คุณถือไม้คุณมาดูข้างหลังหน่อย
ฟันฟันยะมัน โอ้ยโลหมด
ข้างหน้าเนาะ
ฟันมันกะโลหั่นแล้วผู้ใดพาเฮ็ดจังซั่น
โอ้ยมันไม่น่าตัดมันเดี๋ยวก็ได้
แล้วมีไข่ไหมน่ะ
มันร่วงเลยเหรอ มีแล้วเนาะ อันลงไปแล้วเหรอ
<laughs>
แง่สั่นแง่แต่ว่ามาแล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่ มีมันล่วงอีหลี
ยุ่มยำยุ่มยำช่วยกัน ทีมทีมงานกินอาหารสูง
โอ้ยสิเขาไว้จังไหนวะ
เอาได้บ่เขาบ่เอาได้บ่ได้ก็จะเขาเด้อ
โอ้ย
ความความแล้วหน้าสุดโอ้ย ที่ไหนสู้สู้
วางลงวางลง
ตายตายเตรียม
แก้เสือออกแก้เสือออก
ป้า
เกือบ
ป้าจะว่าห้างมีหลายอีหลี
หลายแต่ว่าไม่ได้หก
หลายอีหลีหลายอีหลีหลายอีหลี หนามันติดเอาได้อยุตว่าอันถาด
คอคอคอ
ดูดิกล้วยหนึ่งเลยนี่
ป้าถวยหนึงเลยเนี่ยน่ะนะ
โอ้โห ให้มันซาบ
หืมกลิ่นแบบเปรี้ยวมากอาบน้ำไหมเนี่ย
ทำไมมันถึงออก
บ่ใครมีห้าง ห้างอยู่อันตอนอยู่ ขนาดดีกว่าละ นี่ปั๊มบ่ต้นอยู่ค่ะเฮา คุณน่ะห้างใหญ่ๆทั้งเทิงพูน ที่มีอันนี้ อันนี้ห้างอยู่บ่มี มีอยู่แต่ว่าใครบ่หลายข้างน้อย โอ้โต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  ตกใจคน
ฮะ ถอดออก อ่ะ
เหลืออีกอยู่เอาอีกเอาอีก
โอ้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 
ลุงหมู
ปุ่นยังบ่หมดอยู่
โอ้ยังบ่อยู่ยังบ่เบิดอยู่ครับ โอ้หลายหลาย
หน่อย หน่อยได้หลายเติบ
ไม่หามเลย
จะตามเด้อแม่จะตามแม่เด้อ โอ้ยคุณหั่งคุณให้เทียนได้หลายคุณหั่งยังสูง พี่ถอยไปนะลูกนะมันจะได้ยินเสียง โอ้ยหั่งน้อยๆ ไหลจนๆเลย โอ้ย
โอ้ ไข่ตรง อันนี้มีบ่เนี่ย
พูดไม่เพราะเลย
คุณหยิบอะไรอ่ะ
นะ เปิดดูพลังมด
หาหมด ไม่ต้องเข้ามาลูกมดมันเยอะ ครับ
อืมอืมอืม กัดกัน
นี่คุณเอาท่าสวย
มีไข่ไหมล่ะ
ใช่ปะ มีมือเปลี่ยนผลได้แง่มาแดงก็ได้โอ้ยเสียดายห้างสูงๆผลได้ ห้างสูงๆเห็นไหมล่ะคุณเห็นบ่ห้างมันใหญ่เลย ปั้นต้นยูคาไปยังเฮา
โอ้
เนี่ย
<laughs> แต่มันบ่มีหมากเลยครับเออมันบ่มีอันนั้น
ตรงนี้มือเปลี่ยนละน้องใหม่หนึ่งใหม่สองยาย
เออมันต้องมีใหม่หนึ่งใหม่สองโอ้ยอยู่สูง ปุ่นอะปุ่นนะ
อันไม่ที่นี่ลองไปซื้อ
กัดใหญ่ มันช่วงนี้ล้อมล้อม
ลองแบรนด์
บ่มี
เนี่ยมันเนี่ยมันก่อนแล้วค่อยถอยออกมา ย่อห้างมันก่อนแล้วค่อยถอยออกมาเบิ่ง สูงอยู่นะ ห้างสูง
โอ้หางเล็กๆแหม
ก่อนมาแย่ดูหรือยังเนี่ย
ยังเลย
ยังเล็กยังน้อย
พี่ต้องถ่ายข้างนี้ก่อนว่า
โอ้มีอยู่ โอ้ยมันไม่หน่อยไหม
บ่มีใคร
นี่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 ของปะล่ะ นี่นี่นี่โอ้โอ้โอ้
โอ้มีมีมี
โอ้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 
เยอะอยู่เด้เยอะอยู่เด้
โอ้เยอะอยู่
โอ้ตัวตัวตัว
เอาถังมาใส่เอาถังมาใส่ถังอยู่ไหน
ว้ายหลุด
โอ้เยอะเยอะ โอ้มันต้องค่อยๆเคาะแบบนี้ เราก็ใจร้อน
ใช่
ต้องเอาทีละน้อย
อุ้ย
ได้ยุบหนึ่ง
ได้หยุบหนึ่งพอได้แก้
ห้างมันบ่ค่อยอันนั้นก็ได้ห้างเป็นห้างแค่ห้างใบตาย เดี๋ยวว่ามันใหญ่ละ ต้นกล้วยหรือว่าหมองมันบ่มีใครห้างมาแดงเนาะบ่มีเลยเอานี่ได้ก่อน นี่ไง
นี่
นี่ไงนี่ไง
ใบ
รังมัน
นี่ไง
กล้วย
สองสามรัง
นี่
นู่นนู่น
ทำไมมันไหน
ข้างในเอ้ยข้างใน
อ๋อ เดี๋ยวเอา เอานั่นมาเอาไปเอาตั้งก่อน เดี๋ยวให้ตาเขาไปไงห้างมดแดงอยู่อัน ใบกล้วย แต่ใบไม้น้อยๆก็ยังแง่ยากอยู่ ว่าแง่ใบกล้วยแบบนี้ หันกัน ว้าย
หลาย
โอ้โห ปาดเขาปะล่ะ
โอ้ตามพวกเขา
เขาเขา
เข้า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 
ปาด ข้านี่ไหมจ๊ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
เข้าไหม
เข้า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 
เข้าอยู่ครับ
เข้าเข้าเข้าสั่นเลยสั่นเลย
โอ้ อยู่ห้างใบกล้วยบ่เคยแง่ละเทื่อ ห้างแรกเจ้านี่แง่ห้างบ่แดงใบกล้วยนี่
โอ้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 
กูออกคือคู่เขา
เยอะเยอะเยอะ
เข้าครับเข้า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 
กูออกคือคู่เขา มูรุ่นกัน มูรุ่นกันรุ่นนี้ หมดยัง
ได้อีกรังหนึ่งครับ
โอ้ยโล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 โอ้ยโลมาแล้ว
นั่นละนั่นละ
ปานมันมันฆ่ากันวันนี้ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยตายแล้วบกรไม่ได้
ได้อยู่นั่นนั่นมีมีเหลืออยู่เหลืออยู่
ไม่มีพวกเลย โอ้ยตายโอ้ ออกครึ่งนึงออกครึ่ง ออกครึ่งนึงออกครึ่งนึง หมดยัง ไปถอยถอยถอย โอ้ยกันวะ ขอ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  ขอตัวขอตัวว้าวมาแล้ว โอ้ได้หลายแล้ว
โอ้ รอบนี้เยอะ
ห้างที่สองจอดโลขวกเลย
โอ้มันไหล
โลลงอันนั่น โลลงพื้นพร้อม
โอ้
ได้
อะไรเนี่ย ตัวมันเป็นตัวเลยตัวนี้
เออเป็นแม่นางปะ
ใช่ครับเหลืองๆจอดเอาไม้คนพี่จอด
เออเป็นแม่นาง
เอาไม้คนมาลงจอด
ถ้าแม่นได้เอาอันนั้นมาโลเอาบางหันห้างอันน่ะ มันเป็นห้างอันใบตองโคตรเขาเสีย
ถุงปุ๋ย
ได้แง่เข้าไป ครึ่งหนึ่งกระตาครึ่งหนึ่งหยดปุลง
โอ้ ถุงปุ๋ยนะเอาถุงปุ๋ยมาแล้วก็แล้วทุบเขาแล้วก็
โอ้ ตักไปสิแม่นแม่นแม่น
เออ ผู้ใดฮือหามหน่อยพี่จอดพี่จอดนั่นแหละหามหน่อย
sorry sorry
ว่ายเอาถุงปุ๋ยมาในคีตัวเอาถุงปุ๋ยซุปปึ๊บแล้วก็ ปึ๊บลงเลย
ไป
ไปเรา
พุ่นแล้ว ทางข้างบนทีนี้
เหลืออีกได้ไหมพี่โอ
ตัวห้างจอมมันหลาย
ตั้งโตกัน หมดกัดหลาย
เออเออเออ
หัวนี่ว่าต้องพูดถึงได้ภาษาว่าได้ด้อนี่แม่แดงเต็มหัว ถ้ากันมุด ที่ผ่านมามันหันว่าหลายปีก้อนน่ะหลาย โอ้ยไปเก่งนี่แต่แม่ ก็บ่ชีเลย
มันได้หลายไหมเมื่อวานให้เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ควร
ห้าลัง น่าจะมีหมดหกคุณนะ
โอ้ยมันไปฆ่างานนี่
โอ้ยกลาง กลางน้ำ
ไหนหน่อไม้
อู้หลาย
นั่นไงทำไม
ไหนไปชี้สิ
นี่ไงนี่ไงนี่นี่มันจะกำลังจะออก
เออไม่ใช่มันแห้งแล้วเหรอพี่
ไม่มันต้องรดน้ำโคน
อ๋อ
ไปไป ไป ไป
นี่แม่เป็ด โอ้ย ไปไปลงไปแล้ว สองห้าง
โอ้มีสิ่ง
อ้าว
โอเค ขู่อย่างเยอะ
พากันหันกลับแล้วจ้า ได้พอละ ค่ำแล้วพร้อม กันสิเมื่อละจ้ะ แล้วเจอกันอยู่บ้านพุ่นละเด้อจ้ะเดี๋ยวสิไปย่างไปพากันย่างไปหารถก่อนแล้วก็สิไปเกียไก่ค่ะแล้วค่อยสิเมื่อบ้าน
เออดูผลงานก่อนครับ นี่ว่าในแกงเด้อจ้ะ เอาใส่น้ำเพราะว่าสิได้เมื่อแกงบ้านจ้ะ
พี่กินน้ำไหม
หลายๆจ้ะพูดอะ
เอาน้ำเปล่า
หลายๆทางนี้ทางนี้นี่ได้สองห้างจะมีแต่ไข่ผักกับไข่มดแดงเออไข่อันแม่เป้งกับไข่อันแม่นาง ได้หลายเติบจ้ะ ไม่เฮาแกงแล้วแล้วก็สิบ่ได้เป็นโลอยู่บ่ ได้หลายเติบจ้า ไปกลับบ้านก่อนบ่นี่ ไปให้อาหารไก่แล้วเจอกันที่บ้านครับไป
นะ
ย่าก็อยากอันนี้กระดูกเลยเนี่ย
ย่าก็อยากเขาเยอะไม่เก่ง
บังยกลูก
เอาอะไรมาเอาอะไรมา
อร่อยแล้วนะเนี่ยนะ
โอ้
เก่งมาก
เอาเราไหมน่ะ
มีเราไหมอยู่ในนั้นน่ะ
เอ๊ะ
ที่ไหนบ้างไหมอ่ะมีเราไหมเนาะอยู่ในนั้นน่ะเห็นไหม
เห็นเห็น ทำมันกันเลย
กันเลยมีก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงด้วย
ต้มเป็ดก้อยไข่มดแดงที่เราไปไปแหย่มาน่ะ
อันนี้ก็ลาบเป็ด
นี่ไง
โอ้
นี่ไงเนี่ยใกล้ไข่มดแดงก็มาดูใกล้ๆสิ